ไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่อิสราเอลครับผมหาซื้อของไทยนะครับผมว่าผมสิได้อิหยังแหน่เนาะครับมาไปซื้อของพร้อมๆกับผมเลยครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผมมาซุปเปอร์มาร์เก็ตไทยนะครับผมมาหาซื้อของนะครับผมไปไว้ถ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับผมตุนเสบียงครับผมมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่เนาะมาฮอดก็อันดับแรกเลยครับผมได้ข้าวปุ้นนะครับผมแล้วก็น้ำมันหอยนะครับผมพี่น้องไปไว้ถ้าปรุงอาหารเนาะครับผมต่อมาผมก็จะมาเอาน้ำปลานะครับผมก็มีทุกอย่างนะครับพี่น้องของครัวเรือนไทยนะครับน้ำปูน้ำปลามีเบิดนะครับผมบักหุ่งก็มีนะครับผมพี่น้องโซนนี้จะเป็นโซนของสดนะครับผลผลไม้นะครับผมแล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยครับผมมาม่านะครับผมนี่ก็จะเป็นเนื้องัวแล้วก็น้ำมันพืชนะครับผมมีทุกอย่างนะครับผมขาดบ่ได้นะครับเสบียงเราต้องมาหาตุนไว้นะครับนี่ก็จะเป็นพวกปลาแซลมอนนะครับผมนี่ครับของไทยนะพี่น้องข่าตะไคร้ใบบักกูดมีเพียบครับผมหน่อไม้นะครับหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะครับมีนะครับนี่เป็นแบบกระปุกเป็นแบบถุงก็มีนะครับผมนะครับแล้วก็ขนมนะครับโซนทางนี้ก็จะเป็นข้าวครับผมอันนี้จะเป็นของฟรีซนะครับผมจะเป็นปลานะครับผมพี่น้องนี่ปลาหมอคางดำก็มีเด้อพี่น้องนี่ก็เป็นเนื้องัวแล้วก็เป็นพวกลูกชิ้นนะครับฮอทดอกส่วนทางนี้ก็จะเป็นผักสดนะครับผมพี่น้องนี่จะเป็นผักสลัดเนาะจะมีน้ำสลัดขายพร้อมนะครับผมผมก็สิย่างหาเลาะไปเรื่อยๆนะครับไปหาเลาะซื้อนั่นซื้อนี่นะครับแต่ก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับอันนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้องถ่ายมาให้เบิ่งนะครับผมนี่ครับก็แล้วครับผมก็สิมาหยิบเอาขนมนะครับแล้วก็สิออกไปคิดเงินครับผมพี่น้องนะครับได้ของที่ต้องการแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาคิดค่าเสียหายให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าค่าเสียหายทั้งเบิดมื้อนี้จักบาทนะครับผมพี่น้องอ่าตอนนี้คิดเงินก่อนครับผม
Thank you.
และเราก็ได้มาแล้วครับของค่าเสียหายของเราก็เจ็ดสิบหกเชเกลนะครับผมถ้าตีเป็นเงินไทยก็สิอยู่ราวๆเจ็ดร้อยบาทครับผม
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม คลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังฝากติดตามนำเด้อครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ